มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับกับ Ford 2.2 นะครับ สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม ออกไปถ่ายข้างนอกก็ <laughs> มีแต่เสียงเพลงนะครับ เปิดเพลงดังเหลือเกินตลาดเนี่ยแทบถ่ายคลิปแทบไม่ได้ วันนี้ก็มีงาน Ford นะครับ Ranger 2.2 นะครับ ตัวแรก กับประการ แอร์ไม่เย็นนะครับแอร์ไม่เย็น แอร์ไม่เย็นเลยสู้แดดไม่ได้นะครับ แต่น้ำยามันไม่ได้ขาดนะครับ น้ำยาไม่ได้ขาด คือเบื้องต้นเลยคันนี้ก็คือว่า แผงนะครับ แผงคอนเดนเซอร์นะครับ คือไล่ตามระบบก่อนเลยนะครับ แรก ๆ เลยนะฮะ แผงคอนเดนเซอร์ที่ระบายความร้อนนะครับ แผงแอร์ด้านหน้ารถนะครับ แผงอินเตอร์ แผงหม้อน้ำนะครับ ตันนะครับ คือ มีสิ่งสกปรกเยอะนะครับ เพราะรถเนี่ยเขาใช้แบบ วิ่งต่างจังหวัดแล้วก็ มีแต่ฝุ่นนะครับ เนี่ยในรถก็มีแต่ฝุ่นนี่ผมเช็ดนะเนี่ย ตอนแรกฝุ่นเต็มเลย <laughs> นะ แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองนะครับกรองแอร์ก็เป็นของแท้นะ ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นเนี่ยคือเจอเลยนะครับ คลัตช์พัดลมนะครับ หรือว่าอะไรนะฟรีปั๊มอะคลัตช์พัดลมนะครับ มีการรั่วนะรั่วนะครับ ตามอายุการใช้งานคันนี้300,000นะครับ300,000โลแล้ว นะฮะ300,000โลแล้วก็ รั่วนะครับ พัดลมหมุนไม่แรงนะครับ ต่อให้เครื่องร้อนๆแล้วก็ไม่แรงนะ คืออันเนี้ยคือหลักๆนะครับ ตัวสำคัญเลยนะ ในการทำงานการระบายความร้อนนะครับ เพราะว่า แผงระบายความร้อนของ ระบบแอร์แผงคอนเดนเซอร์เนี่ยครับ มันไม่มีพัดลมอีกตัวนะครับ ถ้าเขามีพัดลมนะครับ เป่าอีกตัวหนึ่งก็อาจจะไม่ค่อยแสดงผลอะไรสักเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยเวลาล้างระบบก็คือใช้น้ำยานะครับ ใช้น้ำยาล้างแผงนะครับ ล้างแล้วก็ใช้ น้ำยาล้างแผงนี่แหละ ไปล้างแผงหม้อน้ำด้วยนะ คือทำการถอดบังลม นะครับ อุ้มลมของใบพัดลมออกนะครับ เพราะว่า เราต้องถอดคลัตช์พัดลมนะครับ มาเปลี่ยนใหม่ นะครับ ใช้ประแจเลื่อนตัวใหญ่นะครับ ไขออกธรรมดาเรานี่แหละครับ ล็อกเข้ามาในรูแล้วก็ ตีออกนะครับทำเครื่องมือเอาไว้ล็อกในรูแล้วก็ขัดแล้วก็ ไขออกมันก็ออกไม่มันไม่ได้แน่นนะไขง่ายนะครับ ก็ เปลี่ยนคลัตช์พัดลมใหม่นะครับ ฟรีคลัตช์พัดลมอะไรนั่นนะฮะ เปลี่ยนใหม่ อันนี้พัดลมก็แรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นแล้ว แต่อะไหล่เป็นของไอซินนะไม่ใช่ของฟอร์ดแท้นะครับ เพราะว่าลูกค้าอยากใช้ <laughs> เกรดรองลงมานะครับของแท้คือถ้าของแท้มันจะขายมาทั้งใบพัดเลยนะ มาทั้งใบพัดเลยนะครับของแท้รู้สึกจะ 3,800 หรือ เหนือเท่าไหร่นี่แหละนะครับ 3,000 กว่าบาทแต่อันนี้เฉพาะ คลัตช์พัดลมเนี่ย เฉพาะฟรีปั๊มอะไรเนี่ยก็ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,400 ก็ ล้างแผง เรียบร้อยประกอบคืน เติมน้ำ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับคันนี้น้ำมันเครื่องก็ใช้เป็น 5W30 ของเชลนะครับเชลก็ราคาไม่แพงนะครับเป็นเกรดมี 5W30 5 30W นะครับเรียกไม่ค่อยถือ ทำการล้างแผงใหม่นะเดี๋ยวออกไปข้างนอกรู้ได้ยินเสียงเพลงเปล่านะครับ ข้างในนี้ก็แอร์เย็นแล้ว นั่งสบายเลยนั่งไปนั่งมานี่ก็จะหลับแล้ว <coughs> ตอนแรก นั่งเงี้ยไม่มีความเย็นเลยนะครับแอร์ก็ไม่ตัดนะคอมแอร์ทำงานลากยาวเลยนะครับ แต่เนี่ย แอร์มันทำงานนะเพราะว่าเนี่ยสังเกตวัดรอบ แอร์ทำงานแล้วก็แอร์เย็นด้วยนะครับ แอร์เย็นด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูข้างนอก นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนอก นี่ก็เปลี่ยนอันใหม่นะเห็นนะ แล้วก็ล้างแผงนะครับถอดตัวนี้นะครับถอดบังลม ล้างแผงนะครับนี่ข้างใน ล้างใหม่หมดเลยนะครับแผงอินเตอร์แผงหม้อน้ำ3ชิ้นเดี๋ยวพาไปดูอะไรเก่านะครับ นี่อะไรเก่านะครับนี่รั่วนะครับเห็นไหม300,000 โลนะครับใช้มานานแล้วนะฮะก็ พอด้านหน้าเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะด้านหน้าจะมองไม่เห็นนะครับ ให้เราชะโงกลงไปด้านหลังเนี่ยแหละนะครับแล้วก็เอามือลูบดูนะครับเนี่ย ถ้ามันเป็นฝุ่นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับคือมันรั่วนะ เนี่ยนะครับใช้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนใหม่แล้วก็เวลาเร่งเครื่องแรงๆเนี่ยพัดลมเนี่ย การเปลี่ยนแปลงอ่ะน้อยมากเลยนะการเปลี่ยนแปลง speed ความเร็วของพัดลมเนี่ยน้อยนะครับ แต่จริงๆน่ะ200,000 โล 200,000 หน่อยๆหรือว่า 250,000 หรือว่า 200,000 โลถ้ารู้สึกว่าพัดลมมันไม่ค่อยแรงก็ เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ อันนี้จะเป็นของไอซินนะครับ นะครับของไอซิน แค่ของไอซินก็ 2,000 กว่าบาทถ้าของแท้ก็ เท่าไหร่นะ 3,000 กว่านะครับเกือบ 4,000 มาทั้งพัดลม อันนี้ก็ นาวาร่านะครับนี่ ประกอบได้หน่อยหนึ่ง <laughs> ขอบคุณนะสำหรับการรับชมครับเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปนาวาร่าเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไปถึงไหนแล้วนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ